สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Gunและกันนะครับ วันนี้มาแบบแปลกๆเลยแบบโหแม่งเกะกะเต็มหน้าจอไปหมดเลยโลกโลกหายเลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวแก๊สนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่าแก๊สแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อมันแตกต่างกันยังไงนะครับผม ตรงนี้ ผมขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเกะกะมากเลย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวตั้งแต่แก๊สเบาจนถึงแก๊สกลางแล้วก็แก๊สแรงนะฮะว่าแต่ละประเภทแต่ละยี่ห้อจะแตกต่างกันยังไงนะครับทีนี้สิ่งที่ลืมไม่ได้เลย วันนี้กับการทดสอบนี่คือปืนนะครับปืน WE Glock 17 Gen 3 นะครับ เป็นปืนของเพื่อนผมเองนะฮะยืมมันมารีวิวนะ ก็คือต้องขอบคุณมันนะ เพราะว่าตรงนี้ผมเองไม่มีปืนที่เป็นปืน standard นะครับ ก็เลยว่าอยากจะให้ดูว่า feeling เนี่ยว่าปืน standard เนี่ยที่เพื่อนๆมีอยู่คนหรือว่าโดยส่วนมากที่เพื่อนๆมีนะครับว่าใส่แก๊สแต่ละประเภทเนี่ยจะมีความเร็วที่แตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือเครื่องวัดนะครับด้วย tracer นะฮะของ a t e c h BT สามารถวัดความเร็วกระสุนได้นะครับว่าแต่ละนัดเนี่ยมีความเร็วกระสุนที่แตกต่างหรือเท่าไหร่นะครับโดยที่ผ่านแอปพลิเคชันนะครับอ่ะโอเค มาพูดถึงเรื่องแก๊สบ้างครับแก๊ส Gun Power ครับตัวนี้นะครับบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้ไม่ใช่ของมารุอินะฮะเป็นของที่ผมหาซื้อร้านทั่วๆไปนะครับผมแล้วก็บอมเบย์นะฮะแล้วก็พับไดโนฝาเหลือง 9 กิโลนะครับไม่รู้ว่า 9 กิโลเห็นไหมเดี๋ยวผมให้ดู จะมีตัวอักษรอยู่เขียนอยู่เขียนว่า 9 กิโลนะแก๊สตรงเนี้ย Gun Power เนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าเหมาะสำหรับที่เป็นสไลด์พลาสติกนะครับก็คือของมารุอินะฮะจะเหมาะมากคือจะไม่ทำให้สไลด์คุณแตกนะครับตัวนี้ก็ยิงดีพอสมควรนะครับแล้วเธอขยับขึ้นมานะครับเป็นบอมเบย์นะฮะบอมเบย์บอมเบย์เนี่ยเป็นแก๊สที่เกือบจะเป็นแก๊สกลางไปแล้ว หรือถ้าผมผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ไดโนฝาเหลือง ตัวนี้ก็แทบจะเป็นแก๊สกลางไปแล้วนะฮะ แต่ว่าผมก็ยังจัดให้อยู่ในส่วนของแก๊สเบานะฮะ ไดโนจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ตัวนี้คือเบาที่สุด ผมก็เลยว่าจัดให้อยู่ของกลุ่มแก๊สเบาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บในส่วนของแก๊สเบาไปก่อน เกะกะเหลือเกิน กระเถิบขึ้นมานะครับ ET พันเพื่อนๆน่าจะหาหรือใช้กันประจำประจำอยู่แล้ว ก็คือแก๊สตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบกลางกลางไปถึงแรงว่าตัวนี้เป็นแก๊สที่ค่อนข้างจะยิงดีนะ ยิงดีพอสมควรนะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมาย ก็เลยว่าซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันแรงนะครับแก๊สแรงวันนี้ผมจะมีในส่วนของแก๊สส้มพับไดโน่ฝาดำ12 กิโลนะครับ 12 กิโลดูยังไงนี่เลย มันจะมีตัวเลข เขียนอยู่ นะครับมีตัวเลขเขียนอยู่ 12 กิโลเมื่อกี้เราผ่านไป 9 ใช่ไหม9 12 แล้วก็ 14 มี 14 แล้วมีที่แรงสุดคือโคตรแรงเลยคือ 18 กิโลนะครับ คือแก๊สส้มเนี่ยเป็นแก๊สที่ผมค่อนข้างจะใช้ประจำอยู่แล้วนะฮะคือเป็นเหมือนกับแก๊สติดบ้านแหละสำหรับเล่นปืนอัดแก๊สเนี่ยผมเนี่ยจะใช้แก๊สนี้เป็นหลัก แล้วก็ถ้าสีส้มหมดเนี่ยผมจะใช้เป็นแก๊สไดโน่นะครับฝาสีดำตัวนี้แหละครับ แก๊ส 2 ประเภทนี้เหมาะกับสไลด์อะไร เหมาะกับสไลด์ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมเป็นสไลด์เหล็กนะครับ แล้วก็เป็นพวกของ WE AW นะฮะ พวกนี้ Army ใส่ได้หมดแล้วครับผม พวก Double Bell พวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ ก็คือง่ายๆว่า จำง่ายๆเลยก็คือตั้งแต่แก๊สเบาสามารถยิงปืนได้ทุกประเภทนะครับยิงสไลด์ได้ทุกประเภทตั้งแต่สไลด์เหล็กพลาสติกอลูมิเนียมใส่ได้หมดนะครับแต่ตั้งแต่แก๊สกลางขึ้นไปนะครับหรือแก๊สแรงเนี่ยจะไม่สามารถใส่ปืนที่สไลด์เป็นพลาสติกนะครับเพราะว่าสไลด์คุณจะบินได้นะฮะแล้วก็มาดูในส่วนของแก๊สที่แรงนะครับว่าเป็นแก๊ส 14 กิโลตัวนี้นะครับ 14 กิโลตัวนี้ผมมองว่ามันแรงนะฮะมันแรงสำหรับปืนที่ modify มาครับหรือว่าเป็นปืนที่แต่งกลด้านในมาแล้วนะฮะก็แนะนำว่าเป็นแก๊ส 14 กิโลตัวนี้นะครับส่วนซิลิโคนที่ผสมมาก็อาจจะมีนะครับมีมากน้อยก็อยู่ที่แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนะครับเพราะว่าผมเองก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือแก๊สบ้าพลังนะครับของ Ultra Force Ultra Force คือกระป๋องสีดำเนี่ยเป็นแก๊ส 18 กิโลที่เหมาะสำหรับคนบ้าพลังที่อยากจะได้แบบความแรงจัดๆเอาไปใส่พวกปืนสั้นที่มันท่อยาวๆหรือว่าจะเป็นปืนสั้นที่มันแบบท่อสั้นหน่อยเนี่ยแต่อยากได้ความแรง up แรงขึ้นเนี่ย 18 กิโลกระป๋องดำก็สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูผลการทดสอบนะครับว่าผลการทดสอบเนี่ยด้วยปืนกล็อกเพื่อนผมนะครับแล้วก็ลูกกระสุน 2.0 ของหยวนจันทร์แล้วแต่ละประเภทแก๊สมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมไปรับชมกันเลย เริ่มจาก Gun Power กันเลยนะครับผมวัดได้ลูก 20 นะครับผมสามารถดูที่หน้าจอผมได้เลยนะครับผมยิง test ทดสอบทั้งหมด 5 นัดนะครับ ต่อไปเป็นคลิปทดสอบของกัมเบนะครับผมสอบนะ ทดสอบแก๊สไดโน่นะครับฝาสีเหลืองนะครับผม5ลูกเหมือนเดิมครับ ที่1ครับ สอบแก๊สอีทีพันนะครับสอบ5นัดนะครับ ทดสอบแก๊สอัลต้าฟอร์สนะครับท็อปแก๊สหรือง่ายๆเรียกว่าแก๊สสีส้มนะ12 กิโลนะครับผมตามนี้นะครับ ทดสอบแก๊สนะครับพับไดโน12 กิโลนะครับผมตามนี้นะครับ ฝาสีดำนะ